สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ซื้อกับเขาวตลาดนัดเสร็จแล้วพี่น้อง บัดที่นี่ข่อยข่อยเห็นอีหลาน้อยอุงอิงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้ามฟังไปทางนู้นก่อนข่อยเห็นบอสโจกับอีหลาน้อย คือมาอยู่นี่ไปมาซื้อของตลาดนัดสี่แยกบ้านท่าแดงนี่ค่ะ พี่น้อง มาสี่แยกตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวข้ามไปก่อนค่ะ ข้ามไปก่อน นี่ข่อยอยู่แถวร้านสิริยนต์นะคะข้างทุ่งนานี่ นี่พี่น้อง เจ้าว่าข่อยมาพ้อผู้ใดอยู่นี่ <laughs> เอาอีหล่าคือมาพี่ อีหล่าอุงอิงคือมาพี่ สอดแจ้งเด้อพี่น้องนี่ วันที่หกนะคะ วันที่หกพฤศจิกายนหกแปดใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้อง ใกล้ๆนี่ใกล้สิฮอดแล้ว วันนี้ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่อีหล่าอยู่โลตัสมีนบุรีนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่หกเด้อจ้าพี่น้องหกพฤศจิกาลานมันค่ะสจวุฒินะคะ กำนันแอนนะคะ อยู่อันบ้านคลองตะพานหินค่ะพี่น้องนี่คลองตะพานหินวังโบสถ์อีหลาน้อยอุงอิงคือมาอยู่พี่ นี่ค่ะทุกคน บ้านกำนันแอนเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะไปทำคลิปที่สถานที่นะคะ ที่ลานมันสจวุฒินะคะ เดี๋ยวระบบแสงสีเสียงค่ะ จองวันนี้นะคะ จองวันนี้ก็แค่ร้อยเดียวนะคะ แต่ถ้าซื้อหน้างานก็ร้อยยี่สิบนะคะ ระบบแสงสีเสียงสุดอลังการนะคะ สุดอลังการ ไปเด้อพี่น้องนี่ ถ้าถ้าไปไม่ถูกก็สแกนกับ คิว อาร์ code ตรงนี้ได้ค่ะ ไปหน้างานนะคะ สแกนได้นะคะ นี่ คิว อาร์ code นะคะ ได้อยู่ที่ที่แม่แม่เยใหม่จอนี่ สแกน คิว อาร์ code ปุ๊บก็ไปไปมองร้านมันเลยค่ะพี่น้องนะคะพบกับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหลาน้อยอุ๋งอิงสิมาแล้วกับบอสนะคะ บอสโจยมนินนะคะ บัดที่นี่ตัดภาพไปฟังโน่น ตัดภาพไปฝั่งโน้น พี่น้องฝั่งโน้นก็มีข่อยเห็นประชันกันค่ะ สาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงกับอันใจเกินร้อยค่ะ ประชันประชันกันบัดเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดินไปนะคะ ยังมองไม่เห็น เพราะเพิ่งเห็นตะกี้นี้นะคะโอ้ยหลาน้อยอุงอิงมาแล้วมาแล้ว ดีใจยาวๆค่ะ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดมือแล้ว อีกสิบสองมื้อค่ะบ่พอสองอาทิตย์ซ้ำนะคะ ไม่ถึงสองสัปดาห์นะคะ เฮาไปไปบุญบ้านอีหลาก่อนค่ะสามสิบนะคะ วันที่สามสิบแม่ใหญ่ใหม่ก็สิไปบุญบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ บุญกฐินลำแพนกับอันลำเพิ่นแหมเป็นตาฮัก เป็นตาฮักคักพี่น้อง นี่เพิ่นเต้นเด้เดี๋ยวนี้ลำแพนเพิ่นเต้นไอ้อันกับลำเพลินเต้นพระพระน้องเต้นเด้น้อง YouTube น้อง YouTube ก็เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเอ่อพี่น้ำผึ้งนะคะ น้อง YouTube พูดได้เหรอแม่พี่น้องเต้นเต้นเต้นว่าซั่นอันเพิ่นเต้นกับเอื้อยเพิ่นกับลำเพลินลำแพนเต้นเต้นเต้นว่าซั่นว้า YouTube คือสิเว้าได้นะคะ เก่งเก่งเด็กน้อยอัจฉริยะโอ้เว้าได้เว้าได้ยังบ่ทันย่างเลย คือว่าเต้นเต้นเต้นแล้วแหมออกออกเสียงแล้วแหมเต้นเต้นเต้นว่าซั่นโอ้เก่งเก่งเก่งอีหลีปกติเด็กน้อยขวบหนึ่งพุ่นเด้จังหัดเว้าบางคนอ่ะ ผู้ชายอ่ะ พูดช้านะเด็กเด็กผู้ชายอันนี้น้อง YouTube ฉลาดฉลาดเว้าได้แหมเต้นเต้นเต้นว่าซั่นมื้อนี้เบิ่งคลิปก็ตกใจนำเพิ่นอยู่โอ้ยข่อยอัดคลิป <laughs> คุณแม่ให้ขึ้นรถติ
โอ้ยเบิ่งคือกันล่ะแสดง
นี่ล่ะโอ้ยของมักเจ้าเจ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่นบ่
แม่น
คุณแม่ เอฟ ซี สาวน้อยติ เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือข่อยบ่ข่อยคือมักคักแท้
นั่นล่ะเบิ่งตลอด
เบิ่งตลอดแม่นบ่
แม่น
โอ้ยนี่ล่ะข่อยไปซื้อกับข้าวมารถข่อยฮอดบ่บ่ปิดพุ่นน่ะจอดเทเลออยู่ฟังพุ่นข่อยก็เลยมานี่ อันบ้านสจวุฒินี่ล่ะเส้นใหญ่นี่ล่ะแม่จ้าจ้าวันที่หกอีกสิบสองมื้อนี่หกพฤศจิกาอีกสิบสองมื้อไปจองนาห้านเนาะแม่เนาะเอ้ยสอดแจ้งเธอเลยเหรอเฮาแม่บ้านอยู่ไหน
บ้านนาสะเดา
อ๋อเนินสะเดาโอ้ยข่อยก็มักคักข่อยไปเบิ่งฮอดสารคามพุ่นเด้ยายอันปิดวงเปิดวงข่อยไปเบิดข่อยมักหลายมักหลายนี่ตลกเบิ่งตลกแต่แต่คำมอดเพิ่นไปอยู่ลำเพิ่นโซแล้วเนี่ย
เออนั่น
อันจ้ะเพิ่นไปเนี่ยไอ้คำมอดนี่นี่อันเราไปอยู่ลำเพิ่นโซแล้วตอนนี้ก็เหลือนี่ล่ะเหลือเหลือพอ
แหลม
พ่อใหญ่แหลมอ้าวนี่ เอฟ ซี ตัวจริงวะแมนพ่อใหญ่แหลมตัวอันนี้อันนี้เดี๋ยวรู้จักวะนี่นี่นี่น้องนี่น้องออมแอมนางเอกออมแอมแล้วก็วัดศิวดลนี่ย้ายไปอยู่ลำเพลินโชว์เดี๋ยวนี้เป็นออฟน้องน้องออฟแซมไอหมอลำไอดอลมามาแทนเป็นหมอเป็นพระเอกนะคะนางไอตัวผาแดงนางไอตัวเดียวเนี่ยอันนี้ มีแต่เสียงดีๆ พี่สุสายใยกับแม่กับน้องอุ๋งอิ๋ง แม่สุเพิ่นสุดยอดสอดแจ้ง มวนมีแต่มวนกันแล้วบัดนี้ ซื้อตอนนี้มันร้อยเดียวเด้อแม่ ซื้อซื้อตั๋วตอนเนี้ยค่ะไปซื้อบ้านเพิ่นร้อยเดียวถ้าฮอดมื้องานร้อยยี่สิบ
อืม
หน้างานร้อยยี่สิบแต่ตอนนี้เพิ่นสิเช็กว่าคนน้อยคนหลายนะ เพิ่นก็ขายร้อยเดียว ไปเฮ็ดคลิปไว้รอบนึงแล้วเพิ่น
เจอบ้านไหน
ตัวจริงยิ่งหล่อเด้อบอสโจเนี่ยหัวหน้าเพิ่นเนี่ยหัวหน้าวงเนี่ยตัวจริงยิ่งหล่อผู้น้อยๆขาวๆแก้มแดงอ่องตองล่ะจะว่าเราเราหล่อเด้แต่แต่สถานที่เพิ่นกว้างขวางอยู่ดอกสถานสถานที่เพิ่นกว้างเคยไปบ่เคยเห็นบ้านเพิ่นบ่
เคยเห็นอยู่แต่กี้เผาถ่านนำเพิ่นอยู่
อันลานมันน่ะ ฮะ
ไปซื้อถ่านบ้านเพิ่นอยู่แต่กี้
อ๋อติ
ซื้อถ่านบ้านเพิ่น
ซื้อถ่านอ๋อจ้ะอันเลาดีดีอันกำนันแอนน่ะเลาเฮ็ดห้องน้ำอีกสิบห้องพู้นต้อนรับแขกอันที่อีไปงานเนี่ยเลาเตรียมงานไว้ดีดีเทลานมันเฮ็ดทางออกทางเข้าเดี๋ยวข้อยอีไปเบิ่งอยู่แต่ห้องน้ำเนี่ยล่ะเนาะเวลามีงานเนาะสำคัญสุดเลยเนาะอู้เพิ่นเตรียมพร้อมคักเตรียมพร้อมอีหลีเดี๋ยวค่อยข้ามไปเบิ่งฝั่งโน้นก่อนบัดเนี่ยอันใจเกินร้อยนี่มื้อใดนี่ยี่สิบห้าถ่ายคลิปโอ้จ้าว่าไงคะว่าไงคะ
หายไปไหนมา
อยู่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องนี่ประชันกันเด้ใจเกินร้อยใจเกินร้อยนะคะพระเอกบอยบอยแฟนแอนค่ะบอยสิริชัยนะคะแฟนซอแอนเนาะอันนี้ก็ร้อยยี่สิบค่ะทุกคนวันที่ยี่สิบสี่รำวงย้อนยุคนะคะแล้วก็ยี่สิบห้าพฤศจิกาวัดเสาธงทองบ้านนายมค่ะปิดทองบูรพาจารย์อาจารย์อาจารย์บาสลงจากสาวน้อยก็ไปอยู่กับใจเกินร้อยค่ะทุกคนอาจารย์บาสนะคะใจเกินร้อยนี่รู้จักกับไผเด้เนาะแม่ใหญ่ใหม่รู้จักกับไผเด้บัดนี้บอยสิริชัยแล้วก็น้องแนนอรัญญพรอยู่ใส่น้องแนนนะคะอ๋อนี่น้องแนนชุดม่วงๆรู้แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> นอกนั้นใครบ่รู้จักไผจักคนโอ้ยายบึงยายบึงเออใจเกินร้อยค่อยรู้จักยายบึงอยู่โอ้ยแจ็คกี้เออแจ็คกี้ก็พอรู้จักอยู่แจ็คกี้รู้จักอยู่นะคะนี่ละเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนเอา เอฟ ซี ผู้ใดก็ไปค่ะพี่น้องยี่สิบห้าพฤศจิกานายมนะคะวัดเสาธงทองนะคะวันที่หกพฤศจิกานะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ